น้อง อู้ลูกแดงมากเลยปะ นั่นน่ะ เออมันเหมือนต้นมันเหมือนมะเดื่อเลยหอมเลยสิโอ้ยใช่ชนิดเดียวกัน same same มะเดื่อเลย
Oh, smells good.
โอ้ยกินไม่ได้หรอกไม่กล้ากิน ใครรู้อยากบอกหน่อยเด้อพี่น้องเนี่ยมามาเอ้ยอย่ากิน no ไม่กิน เอี้ยนี่มอย ละเหอะ โอ้ต้นไม้เป็นซุ้มสวยมากเลย ตรงนี้ มีต้นอะไรนะคะพี่น้องดูสิ เอานี่ you can eat ไหมอ่ะ อันนี้มันต้นมะนาวโห่ใช่ไหมพี่น้องมะม่วงหาวมะนาวโห่น่ะ กินไม่ได้หรอกค่ะ
It is look eh?
เออมันเป็นเนื้อนมเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนอยากจะลองชิมจริงเลยใครรู้บอกหน่อย
It's very sticky.
มันแมนนูบักนาวโห่บอกพี่น้องมันหลายหลาย นะไม่ใช่มันร่วงเต็มพื้นเลย Look inside สิ กินไม่ได้หรอ โอ้ยเป็นตาย่านกินไม่ได้หรอกสูเศร้าเศร้า เนี่ยมาดูสิ โอ้ยวิมดูสิ come look ต้นอินทผลัมนะลูกวิม วิม come look ต้นอินทผลัมสิเต็มไปหมดเลย นี่นี่ต้อง taste นะคะ
Yes, but look.
เอา you
I cannot. I need something to clean first.
No, it's okay. เนี่ย look อินทผลัมสิเนี่ย The daddle นะคะ
Yeah, dadel.
เดี๋ยวฉันจะเก็บให้เธอกินเอง เอามันแห้งแล้วนะ มันกินได้อยู่เหรอเนี่ย เสียดายเนาะมันเขาปล่อยมันแห้งถิ่มพี่น้อง มันร่วงทิ้งเสียดายมากเลยอ่ะ มัน I don't have paper หรอก ก็ไปบีบมันเล่นไปชอบไปบีบมันเล่น
Maybe in the back.
ไม่มี no have อันนี้เนี่ยเหมือนต้นมะนาวโห่มากเลยพี่น้อง อู้ลูกแดงมากเลยครับ เนี่ยตรงธารน้ำมีต้นกกด้วยพี่น้องจ๋าต้นกก เมืองนอกก็เอิ้นต้น paper ต้นกระดาษนะ แต่เนี่ยมันคือต้นกกนะจ๊ะต้นกกต้นเกาะมันบ่บ้านเฮาเนาะ เออพามาดูเจ้าค่ะ อันนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำนะ จะเป็นความสวยงามอุ้ยสวยมากเลยอะ ดูสิ นะนางงามก็มาดูอินทผลัมของนางนะฮะวิวสวยมากนะ ดาเดิลเหรอ Take สินั่นน่ะ เนี่ยบอกดาเดิลเต็มไปหมดเลย Oh, you want to go over there? นางงามจะมาลองเก็บบักดาเดิลมันร่วงเต็มพื้นเลยพี่น้องนี่จ้ะมันกินได้หรือเปล่า มันกินไม่ได้หรอกมันแห้ง Cannot มันแห้งหมดแล้ว เสียดายมากเลย
Too old.
มันแก่มาก กินได้อยู่เหรอ ลอง taste สิมันหวานไหม Taste a little bit นางงามผู้ทดลองนะคะ หวานบ่หวานติ
หวานหวาน
หวานเนาะ เสียดายเนาะก็ปล่อยมันถิ่ม อยู่เนี่ยเขาขายอะไรนะ เขาขาย2เหรียญ3เหรียญหมดเลย100กว่ากรัม150กรัมนี่แหละ แต่ในต้นอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าต้องทิ้งนะเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจที่นี่เขาไม่นิยมให้เก็บกินนะฮะให้ไปซื้อนะฮะ โอเคครับไป ตามนางงามไปนะฮะอันนี้ป่านะ เราจะได้เจออะไรโอ้ย ต้นนั้นคุ้นๆเลย Go walk ไอ้ลูกอะไรเนี่ย สูไม่เคยเห็นน่ะแม่นเบิดละมุดลังคุดลำไยมะเฟืองมะไฟบ่ Pick สิ
Very
Very soft pick pick เร็ว
Very soft.
Pick inside สิมันเป็นยังไง
It's also
มันเหมือนต้นแฟร์กันเลย Open สิ half half อุ้ยมันเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ มันเหมือนอะไรนะหอมบ่
Smells fresh.
อืมมันกินไม่ได้หรอกมามาลูกอีหยังไผหูบอกในได้จ้ะพี่น้องก็บ่เคยมาเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะนี่จ้ะ
Maybe when they are dark.
No พอแล้วมานางงามอย่าไปโหนของเขา เขาสิมาคนคุ้มสวนสิมาขาเด้บ่ได้ดอกมันอ่อนมันล่ะ มันแดงแล้วนั่นน่ะ เออมันเหมือนต้นมันเหมือนมะเดื่อเลยหอมเลยสิโอ้ยใช่ชนิดเดียวกับ same same มะเดื่อเลย
Oh, smells good.
โอ้ยกินไม่ได้หรอกไม่กล้ากิน มามาเอ้ยอย่ากิน No ไม่กินเอี้ยนี่โอ้ยละเหอะ